ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่ามีบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพแห่งหนึ่ง ที่ตลาดให้มูลค่าน้อยกว่าเงินสดที่บริษัทมีอยู่ในมือซะอีก เนี่ยแหละครับคือเรื่องราวการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Actinium Pharmaceuticals ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นไปได้ยังไงกันที่มูลค่าทั้งบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยจะน้อยกว่าเงินสดจริง ๆ ที่อยู่ในบัญชีซะอีก ตลาดกำลังมองอะไรพลาดไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นกันแน่ เอาละครับ เพื่อที่จะไขปริศนานี้เนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันก่อนเลย นั่นก็คือบริษัท Actinium Pharmaceuticals หรือถ้าเรียกชื่อย่อในตลาดหุ้นก็คือ ATNM ครับ คือ ANTM เนี่ยเขาทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าล้ำสมัยและซับซ้อนมาก ๆ เลยครับ เขาเรียกกันว่าเวชภัณฑ์รังสี ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ให้เห็นภาพเลยนะ ก็เหมือนกับว่าพวกเขากำลังสร้าง smart bomb ทางการแพทย์ขึ้นมา ที่สามารถนำพารังสีไปโจมตีเซลล์มะเร็งได้แบบแม่นยำตรงเป๊ะๆเลยทีเดียว และนี่ก็คืออาวุธหลักๆ ที่อยู่ในคลังแสงของเขาตอนนี้เลยครับ แต่ละตัวเนี่ยคือความหวังใหม่ในการต่อสู้กับมะเร็งที่รักษายากๆทั้งนั้น ตั้งแต่ยาที่ใช้เตรียมผู้ป่วยสำหรับการปลูกถ่ายไขกระดูก ไปจนถึงการรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งยาพวกนี้แหละครับ คืออนาคตทั้งหมดของบริษัทเลยก็ว่าได้ โอเคครับ พอรู้จักบริษัทคร่าวๆแล้ว ทีนี้แหละมาดูตัวเลขกันบ้าง เพราะตรงนี้เลยครับที่เรื่องมันจะเริ่มน่าสนใจขึ้นมา ตัวเลขแรกเลยนะครับ มูลค่าตลาดของ ATNM อยู่ที่ประมาณ 50 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าที่นักลงทุนทั้งโลกมองว่าทั้งบริษัทนี้มีค่าเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อน ทีนี้มาดูตัวเลขที่ 2 กัน นี่คือเงินสดสุทธิที่บริษัทมีอยู่ในมือจริง ๆ นะครับ 58 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สูงกว่ามูลค่าทั้งบริษัทไปอีก เห็นความแปลก ๆ ตรงนี้ไหมครับ คือตลาดไม่ได้แค่บอกว่ายาที่เขากำลังพัฒนามันไม่มีมูลค่านะ แต่กำลังบอกเป็นนัยๆว่ามันมีมูลค่าติดลบด้วยซ้ำไป เหมือนกับว่าแค่การที่มียาพวกนี้อยู่ใน pipeline เนี่ย มันกลับดึงให้มูลค่าบริษัทต่ำลงไปอีก ต่ำกว่าเงินสดที่ตัวเองมีซะอีก นี่แหละครับ คือปริศนาใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบกัน ถ้าตลาดมองโลกในแง่ร้ายสักขนาดนั้น แล้วฝั่งที่เขามองบวกล่ะ เขาเห็นอะไร อะไรคือปัจจัยที่อาจจะเข้ามาพลิกเกมทั้งหมดได้ เรามาดูฝั่งที่เขาเชื่อมั่นในบริษัทนี้กันบ้างดีกว่า ฝั่งที่มองบวกเนี่ยเขาก็จะชี้ไปที่ปัจจัยพวกนี้แหละครับ โดยเฉพาะยาตัวใหม่อย่าง ATNM 400 ที่ข้อมูลเบื้องต้นออกมาดูดีมากๆ หรืออาจจะเป็นโอกาสที่ยาตัวหลักอย่าง Iomab-B จะไปจับมือกับบริษัทยายักษ์ใหญ่ได้สำเร็จ บวกกับสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง พอที่จะวิจัยต่อไปได้อีกพักใหญ่ ๆ เลย ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่อาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้มูลค่ามันพุ่งกลับขึ้นมาได้ แล้วกราฟนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับว่าช่องว่างของความคาดหวังมันใหญ่ขนาดไหน แท่งซ้ายคือราคาปัจจุบันที่เป็นอยู่จริง ๆ แต่แท่งขวาคือจุดที่นักวิเคราะห์บางกลุ่มมองว่ามันควรจะไปถึง ถ้าปัจจัยบวกที่เราพูดถึงเมื่อกี้มันเกิดขึ้นจริง ไอ้ช่องว่างตรงกลางนั่นแหละครับคือผลตอบแทนมหาศาลที่นักลงทุนบางกลุ่มกำลังเดิมพันอยู่ แต่แน่นอนครับว่าเหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ การเดิมพันที่ผลตอบแทนสูงขนาดเนี้ย มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากๆเช่นกัน ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวกันบ้างครับ คำพูดนี้มันสะท้อนความจริงของวงการไบโอเทคได้ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือความไม่แน่นอนที่อยู่คู่กับการพัฒนายามาโดยตลอด และนี่ก็คือ 4 อุปสรรคใหญ่ ๆ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดถึงให้ค่าบริษัทนี้ต่ำขนาดนั้น ตั้งแต่ความไม่แน่นอนในการขออนุมัติจาก FDA ความเสี่ยงที่ผลการทดลองในคนจะล้มเหลวกลางคัน การที่อาจจะต้องเพิ่มทุน ซึ่งทำให้หุ้นเดิมเจือจางลงไป ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่างโนวาทิส นี่แหละครับคือภาพจากมุมของคนที่มองว่าความเสี่ยงมันสูงเกินไปจริง ๆ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพทั้งสองฝั่งแล้ว ทั้งฝั่งของความหวังและฝั่งของความเสี่ยง การวิเคราะห์ในครั้งนี้เลยได้สังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดออกมาเป็น 3 ภาพอนาคตที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับ Actinium ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในตารางนี้เลยนะครับ คือเขาประเมินมูลค่าหุ้นตามแต่ละสถานการณ์ออกมาให้เห็นเป็นตัวเลขเลยด้วยวิธีที่เรียกว่า DCF จะเห็นเลยว่าถ้าทุกอย่างล้มเหลวหมด มูลค่าหุ้นก็อาจจะวนเวียนอยู่แถวๆมูลค่าเงินสดที่เขามีนั่นแหละ แต่ถ้าสำเร็จแค่โครงการเดียว มูลค่าก็อาจจะพุ่งไปเกือบ 8 ดอลลาร์ แล้วถ้าเกิดแจ็คพอตสำเร็จหลายตัวก็อาจจะทะยานไปถึง 37 ดอลลาร์ได้เลย คือผลลัพธ์มันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ครับ พอเห็นภาพอนาคต 3 แบบที่แตกต่างกันสุดขั้วแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงต่อดี การวิเคราะห์เขาเลยสรุปออกมาเป็น 3 แนวทางครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน และเพื่อเป็นการปิดท้ายการวิเคราะห์นี้ก็ขอทิ้งคำถามที่ครอบคลุมทุกประเด็นที่เราคุยกันมาไว้นะครับว่า ในเกมที่ความเสี่ยงมหาศาลแต่ผลตอบแทนก็มหาศาลเช่นกันแบบนี้ เราจะตีมูลค่าของสิ่งที่ยังจับต้องไม่ได้ อย่างคำว่าศักยภาพได้ยังไงกัน แล้วในขณะที่เรากำลังครุ่นคิดกับคำถามที่ซับซ้อนนี้ ก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าการนำเสนอทั้งหมดนี้ เป็นเพียงกรณีศึกษาเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเป็นคำแนะนำทางการลงทุนแต่อย่างใด ขอบคุณที่ติดตามครับ